สวัสดีครับพบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงรีวิวของดี Lazada นะมากันอีกแล้วมากันรัวๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่ของที่บ้านผมนี่ขยันพังเหลือเกิน พังตั้งแต่ปั๊มน้ำฮาร์ดดิสก์ โอ้ยไมโครเวฟนู่นนี่นะ <laughs> ก็เลยต้องซื้อกันรัวๆเลยทีเดียวก็ได้มีโอกาสมารีวิวกันเยอะแยะเลยนะ ไอคิวของวันนี้ก็คือเป็นไมโครเวฟนะครับ สั่งไมโครเวฟ sharp มานะก็ของเดิมเนี่ยมันยี่สิบสามลิตรนะครับ ใช้มาตั้งแต่ปีสี่สามมั้งนะครับ ปีนี้หกห้าแล้วก็ ยี่สิบกว่าปีอ่ะเออ ถึงได้ ใช่ไหมสี่สามห้าสามหกสามหกสี่หกห้ายี่สิบสองปีเว้ย <laughs> ใช้ไมโครเวฟมายี่สิบสองปีพังไปแล้วนะครับ ก็สั่งยี่ห้อเดิมมาแต่ตัวนี้เล็กกว่านะยี่สิบลิตรนะครับ ก็เล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแปดร้อยวัตต์เนาะก็เน้นแบบ manual ใช้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าตอนแรกดูแล้วมันมีหลายแบบนะ มีแบบย่างได้อะไรได้ แต่ว่าไปดูรีวิวมาแล้วมันอืมมันมันแค่ขดลวดทำความร้อนด้านบนกว่าอาหารจะสุกมันก็นาน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมจะซื้อเวฟแยกตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อเตาอบตัวหนึ่งแยกกันดีกว่า แต่วันนี้รีวิวเวฟก่อนนะครับ ตอนนี้ของก็มาถึงที่บ้านแล้วเดี๋ยวเราลงไปแกะแล้วก็ลองใช้กันเลย อ่ะเขาก็จะส่งมาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีกล่องซ้อนใดๆนะ แต่ก็มี bubble ห่อมาชั้นหนึ่งนะครับ น้ำหนักประมาณสิบสามกิโลนะ หนักอยู่เหมือนกัน โอเค เราเอาไปตั้งที่จุดกันเลย อ่ะ นี่คือหน้าตาน้องนะ ตัวขาวหน้าดำนะครับ sharp นี่มันเป็นไมโครเวฟไม่กี่รุ่นนะที่มีปุ่มสำหรับเปิดปิดตรงนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเห็นยี่ห้ออื่นๆนะเขาจะใช้ในการดึงเอาเลยเนี่ยผมว่ามีปุ่มอย่างเงี้ยมันมันมันดีกว่านะครับ ไม่รู้สิมันมันชินกับอย่างเงี้ยนะอ่ะโอเคเราก็กดเปิดออกมานะครับ ข้างในเขาก็จะมี accessory ให้นะครับ มีจาน โอ้ ยัดมันแน่นเลยทีเดียว มีจานมี โฟมนี่คู่มืออยู่ในนี้ นี่แล้วข้างล่างมีอะไรนี่อ่ะเขามีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยเอาออกก่อน แล้วก็ล้อหมุน เอาล้อวาง ก็จานวาง เราก็เอาล้อวางก่อนนะ แล้วก็เอาจานวางลงไปให้ให้ลงล็อกนะครับ แรกๆอาจจะเคลื่อนนิดนึงนะ ต้องต้องต้องจัดมุมให้ดีอะถ้าลงล็อกปุ๊บเนี่ย เราจะหมุนจานได้นิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้นะ ก็ แปลกดีนะครับ หลังจากไม่ไม่เคยสัมผัสไมโครเวฟรุ่นอื่นมา ยี่สิบ ปีก็มีอะไรแปลกๆอยู่ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอุ่นกันเลย โอเคสำหรับการใช้งานนะ มันก็จะมีอยู่สองปุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือปุ่มตั้งระดับไฟนะ ก็คือมีห้าระดับนะ ไฟอ่อน ไฟอ่อนไฟปานกลาง ไฟปานกลาง ไฟแรงปานกลาง แล้วก็ไฟแรงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณจะใช้งานอะไร แต่ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปรับมาที่แรงสุดเลยเพื่อประหยัดเวลานะ ส่วนการตั้งเวลาก็จะได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบห้านาทีนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นการตั้ง การละลายน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะครับนะอันนี้เราก็ครอบฝาเรียบร้อยละทีนี้เราก็ปิดเลย นะครับอุ่นอาหารก็สัก แค่นี้ก็พอมั้ง ละลายน้ำแข็งก็คือหนึ่งนาทีอะได้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรอรอให้มัน อ่า อุ่นเสร็จก็เดี๋ยวมาดูกันว่าร้อนไหม เดือดเปรี้ยๆแล้ว ได้สักสามสิบวิมั้งใช้ได้แล้วโอเค หอมเลยทีเดียว อืมเปิดดูสิ อืมควันฉุย ใช้ได้แล้วครับเรียบร้อยแค่นี้ นะ นี่ก็คือไมโครเวฟแบบปกติมาตรฐานนะครับใช้งานทั่วไปง่ายๆเนาะไม่ต้องซื้อฟังก์ชันซับซ้อนอะไรนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ไอ้รุ่นฟังก์ชันอื่นที่มันมีซับซ้อนเนี่ยเขาก็มีขายนะหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยทีเดียวแต่สำหรับของผมเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคแล้วสบายใจแล้วนะโอเคนะสำหรับการรีวิวเจ้าไมโครเวฟ sharp รุ่น ยี่สิบ ลิตรวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปสั่งซื้อกันได้ใน Lazada เนาะราคาถูกมากเลยช่วงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้บายละ